นต์ที่ไหนดี เดี๋ยวบอกแล้วกันนะ เริ่มจากทุกคนนะคะ ใครชอบเล่น map Livetopia ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ไปดูกันเลย วิทุกคนเห็นนั่นไหม เฮ้ย เขาเป็นตัวมัมตัวแม่กันเหรอ วิแต่เขาแต่งตัวสวยกันนะ ชุดเจ้าหญิงอะทั้งหมด ทุกคน น่าจะเป็นแก๊งตัวมัมตัวแม่นะ เออ ทุกคนแต่ก็เลิศอยู่นะ เออ มาดูโรงเรียนกัน เออ โรงเรียนก็พอใช้ได้อ่ะ เออ วันอะเราจะไปสร้างบ้าน จริงไหมอ่ะ <laughs> หรือว่าเปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์เดียว เปลี่ยนเป็นบ้านดีกว่าไหม เออ งั้นเราว่าเราจะมาสร้างบ้านเป็นเรือดีกว่าเนาะ หรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ โอ้ อพาร์ตเมนต์ก็ดี อ่า โอ้โห ทุกคนต้องไป ไอ้ ทุกคนน้องหงบัก ตุยแล้ว น้องหงบักอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูบ้านนะคะ ให้กดไปที่ชุมชนไปบ้านหลังที่หนึ่งนะคะ ให้กดไปที่พิเศษ ไหนว่าพิเศษ อ๋อ นี่ไง มันก็จะให้เรียกมากมายนะคะ เราจะไปอยู่บนเรือกันนะ ดีไหมอ่ะ ดีไหมอ่ะ <laughs> อ่ะ เราก็จะไปอยู่กันที่บ้านนะคะ เราจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่เราสำหรับน้องหงว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ดีกว่านะ อู้ อพาร์ตเมนต์เขาก็สวยดีนะคะ ไปโรงเรียนก็สามารถนั่งรถไปได้แล้วนะ เพราะว่ามีป้ายรถเมล์ อู้ ดีจัง อ่ะ ไปกันเลย ไปเช็คอินก่อน ค่ะทุกคน อ่ะ ให้กดให้เช่าค่ะ ให้กดเช่าเนาะ อ่ะ ไปที่ ห้องที่สาม ห้องสองจะเลือกได้แค่ปีใหม่กับดั้งเดิมนะคะ ห้องสามเลือกได้หลายอย่างเลย อ่ะ เราจะเลือกเป็นโมเดลนะคะ ไปอพาร์ตเมนต์ของคุณตอนนี้เลยไหมไม่ก่อนนะคะ จะขึ้นลิฟต์ไปเองค่ะ โอ้โห ทุกคนให้ขึ้นลิฟต์ไปเอง อุ้ยขึ้นลิฟต์ไหนเดี๋ยวขึ้นลิฟต์นี้ดีกว่า เออ ของเราอยู่ชั้นสามเนาะ อยากไปห้องพิเศษอะ ห้องพิเศษเขาสวยเนาะ เนาะ อ่ะทุกคน อ่ะ นี่เลยห้องเรา อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นล็อกก่อนเผื่อ เผื่อคนเข้านะคะทุกคน อ่ะ ให้ทายว่านี่คืออะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวน้องหงบอกนะว่านี่คืออะไร แต่ตอนนี้เราไปดูภายในห้องดีกว่า เปิดวิทยุยังได้